สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ แล้ววันนี้นะคะ นุ่นก็มีรถนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับรถสีดำคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง เจ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ จดปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นปี สองพันสิบสาม ที่ได้เป็นตัวโฉมหน้าปลาดุกแล้วนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของราคาขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับยาริสโฉมนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นรถปลายปีนั่นเองนะคะ ก็ได้มีการเป็นเป็นโฉมหน้าปลาดุกแล้วนะคะ ก็สำหรับคันนี้เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ เป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองนะคะ ซึ่งมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลย และในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ เก้า กไก่บใบไม้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คุณลูกค้าได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วนะสำหรับโฉมนี้นะคะ ก็เป็นโฉมยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะคะ บอกเลยว่าโฉมนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนเป็นรถนะคะ เครื่องยนต์อีโก้คาร์แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นั่นเอง ในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ก็โฉมนี้ดูเฉี่ยวขึ้นดูทันสมัยขึ้นนะคะและในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยเนาะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถสีดำนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ถือว่าโดยรวมนะคะ ภาพรวมโอเคมากเลยนะคะคันนี้และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้วยกับเดิมแท้ของเขานะคะ จะมาเป็นในส่วนของล้อกระทะนั่นเอง แต่ว่าคันนี้นะคะ เจ้าของคนเก่านะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนนะ เป็นล้อแม็กนะคะ ก็เป็นแม็กทูโทนแบบนี้เลยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ก็ให้ไปกับตัวรถคันนี้เลยนะคะ และในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้ได้ยางสัปดาห์ที่ สามสิบเก้า ปี สองพันสิบแปด นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย อันนี้ให้ดูภาพรวมของทั้งยางและแม็กไปพร้อมๆกันเลยนะ ก็ถือว่า ได้ไปพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มแล้วนะคะ ก็จบในราคารถที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์อันนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ในส่วนของยางนะบอกเลยว่าดอกยางยังลึกยังหนาอยู่นะคะ ก็ใช้งานได้อีกยาวไกลพอสมควรเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ พับหูกระจกด้วยระบบอัตโนมือนะคะ แต่ว่ากระจกนะคะ ก็เป็นปรับด้วยอัตโนมือเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื่องจากเป็นตัว J เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ก็ได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ สีดำทั้งสี่บานเลยนะคะ และในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ เติมได้ทั้งหมดเลยนะคะ มาต่อกันที่ไฟท้ายนะคะโฉมนี้ของเขาไฟท้ายจะเป็นในลักษณะนี้เลยนะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของโฉมนี้เป็นอย่างมากเลยนะจะได้เป็นไฟท้ายที่เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันแบบนี้เลยซึ่งในส่วนของชุดโคมไฟท้ายของเขานะคะก็มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมนะคะที่ติดไว้ที่ด้านท้ายของเขาจะเป็นในส่วนรุ่นของเขานั่นเองนั่นก็คือยาริสนะคะคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายตัวนี้ได้เป็นสีดำนะคะสีเดียวกับตัวรถนะมาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนั่นเองมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ด้วยนะคะถึงสองจุดและในส่วนของมุมด้านล่างทั้งสองฝั่งจะมีในส่วนของไฟทับทิมนั่นเองนะคะสำหรับด้านหลังนะตัวนี้จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะคะติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้พร้อมเรียบร้อยและที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะคะต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะให้ดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะแล้วก็จะดูในส่วนของโครงสร้างกันนะซึ่งยาริสเองนะคะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะก็มันเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะที่มีพื้นที่การใช้สอยนะคะค่อนข้างจำกัดสำหรับด้านล่างนะด้านหลังนี่เห็นไหมของเขาจะมีในส่วนของถาดยางรองท้ายมาให้ด้วยนะคะตรงรุ่นของเขาเลยเป็นของ Toyota ด้วยนะคะก็ถือว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะคะในส่วนของตรงนี้นะ นี่และในส่วนของด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะเป็นอุปกรณ์ติดรถมีไว้ให้นะคะไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองสำหรับโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆพวกนี้นุ่นบอกเลยว่าองค์ประกอบทุกอย่างนะคะที่นุ่นนำมารีวิวแต่ละคันนะคะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะก็ได้เดิมๆทั้งหมดเลยสภาพนะคะไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์จมน้ำน้ำท่วมอะไรอย่างนี้คือไม่มีไม่มีอย่างแน่นอนนะคะสบายใจได้เลยในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายนะคะเห็นไหมน็อตนะคะสีดำไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะทั้งสองฝั่งก็เป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะว่าประตูด้านท้ายนะคะไม่เคยเดินชนถอดเปลี่ยนมาหรือว่าถอดไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆโครงสร้างพวกนี้นะคะที่มาจากโรงงานอันนี้อยู่ครบเลยนะคะขอบยางก็ดูใหม่มากเลยนะคะยังดูแน่นอยู่นะคะก็ไม่มีรอยฉีกขาดสภาพพร้อมใช้งานนะคะ อันนี้นุ่นก็พาคุณลูกค้าเดินดูรอบตัวรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของภายในตัวรถกันต่อเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะภายในของเขานี่ก็ได้แบบสีดำแบบนี้เลยนะคะคุมโทนสีดำทั้งหมดเรามาดูที่แผงประตูก่อนนะมือเปิดได้สีดำนะคะค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานเนาะมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมคะในส่วนของกระจกมองข้างพับหูกระจกก็เป็นแบบไฟเป็นแบบอัตโนมือแล้วก็ปรับกระจกก็นี่นะคะอัตโนมือเช่นเดียวกันเนาะ สำหรับพวงมาลัยตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทาในส่วนของตรงนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวนุ่นจะให้ดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะรถปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหก พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะคะก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคอนโซลกลางก็จะมีในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้ได้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ มาต่อกันในส่วนของระบบแอร์ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะปรับความเย็นความแรงพัดลมได้ตามใจชอบเลยมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะซึ่งในส่วนของตรงเกียร์เอนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะถือว่าค่อนข้างดูดีนะคะอารมณ์เหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะคันนี้นะของเขาพิเศษตรงที่เจ้าของคนเก่าเขาได้มีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะเดินด้วยด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นเบาะที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะคันนี้อ่ะอันนี้เราก็ดูด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะของเขาออกแบบมาเพื่อผู้โดยสารสามท่านโดยเฉพาะเลยนะคะสังเกตจากสายเบลต์เนาะเพื่อความปลอดภัยขณะใช้รถใช้ถนนนั่นเองดูระยะห่างนะคะระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังค่อนข้างกว้างมีพื้นที่เหยียดเท้าได้สบายๆเลยนะคะและที่สำคัญคือเจ้าของคนเก่าเขาได้มีการติดตั้งพรมกระดุมไว้นะคะบริเวณพื้นด้านในรอบคันเลยนะคะมีพื้นที่เหนือศีรษะนะคะค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านเลยนะคะไม่มีรอยเป็นขูดขีดหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ สุดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะจะเป็นในส่วนของ โครงสร้างด้านหน้าและเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะก็ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะก็เป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์อันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะตรงกับสำเนาเล่มรถทุกตัวอักษรเลยนะคะก็จะมีในส่วนของรอยแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆที่มาจากโรงงานพวกนี้อยู่ครบเลยนะคะสบายใจได้เลยอันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะเห็นไหมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะแล้วก็โครงสร้างต่างๆนะคะเม็ดอาร์ตนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของน็อตแก้มนะคะอันนี้มาในส่วนของคานด้านซ้ายนะคะแล้วก็จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายกับคานด้านหน้านะคะน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะคานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยอันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะและตรงนี้ก็จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านขวานั่นเองทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะสติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คนะคะแล้วก็เม็ดอาร์ตพวกนี้นะอยู่ครบจริงๆนะคะนี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะแล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาประทับของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะเพื่อเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะว่าฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะอันนี้เราก็รับประกันทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์หรือว่าพลิกคว่ำจมน้ำนะคะอันนี้ก็ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว J นะคะ ปี สองพันสิบสาม จดทะเบียน สองพันสิบสี่ นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศู ศูนย์สี่สองศูนย์เก้าเก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ แล้วก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ